สีผมมาให้เข้ากับธีมผ้าพันคอด้วย เออ เอาผ้าพัน อ่ะ ยอมใจสเตย์มาก มันเขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะคะ ไม่รู้
บอดี้สูท ใส่มาก็ไม่รู้
ครูคะ คุณครูเป็นอะไรหรือเปล่าคะช่วงนี้
ดูกูจะเกลียดพี่พศนะ
อ้าวมีการวางยากันเกิดขึ้นนะคะครูคะดึงกะลาเข้าตรงไม่ได้นะคะไม่ได้ นมหลุดนะคะ
นมหมีด้วย ไม่อยากเจ็บหัวยอยพี่
ข้างในใส่อะไรไหมเนี่ย อ๋อ ถ้าไม่ใส่จะได้คะแนนเพิ่มนะรู้ยัง ตั้งแต่ ที่ นอกจากจะไปเจาะไปซื้อมาแล้วยังบอกว่าทำเป็นน้องหมีแพนด้ามาอีก
ป้าไปเอากะลาโดยเฉพาะเลยนะ
จริงเหรอ แล้วก็เจาะรูกะลาเองงี้ อ๋อกินได้ด้วยกินได้ด้วย พี่เอ๋ยช่วยทำตา
อย่าได้ข่าวว่าให้แม่กับยายทำไม่ใช่เหรอ แม่กับยายช่วย
ทำกระโปรง ไม่ตั้งใจฟังเลยหลินปิง มาอยู่บนกะลาเดี๋ยวนี้ เราจะไม่พูดถึงกระโปรงที่พูดไปแล้วว่าคุณยายวัย 93 ปีช่วยฉีกตอนนี้คุณยายเป็นไงบ้างคะ สบายดีเสร็จแล้วเอาไปใช้อะไรต่อได้ไหมเนี่ย บริจาคโรงเรียนครูพัสสิ
ทำเองเป็น
เดี๋ยววันนี้กินอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้บ่นเขาลูกอย่าลูกไปมาเล่น
ข้ามไปต่อไป
จี
เหม็นจีเหม็นมาก ลีโลแต่ลีโล
มันไม่เห็นรองเท้า
แอลยังไม่มีเท้าค่ะ
ไปเลยเยี่ยม ไปกับตัดขวาง
ลีโล ลีโลไม่ลงทุนอะไรเลยอ่ะ แต่ว่าลีโลน่ารักอันนี้คืออะไรนี่ไปหามาจากไหนเนี่ย
อันนี้ของครูพัดยืมมาจาก
ทั้งตัวลงทุนแค่
45 บาท ประหยัดไงประหยัด
จากอะไร45 บาท
ดอกไม้
45 บาทเลยเหรอ
เสียงอะไรนะเสียงอ่ะ
อะไรนะ
ดอกไม้
ทำไมไม่ไปเด็ดเอาฟรีอ่ะ
มันมีไหมนะตอนนี้ต้นมะพร้าวยัง
จะร้องไห้จะร้องไห้
เรามาจากกรุงเทพ
โอ้เรามาจากกรุงเทพ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
45 บาทนั่งลง
อ่ะ
นี่อันนี้แพง
อันนี้แพง
แย่มึงก็จั่วกูอย่างนี้แล้วไประวังฟันหัวเนาะ
ขายแล้วด้วย
นี่
นี่ไม่ได้เอาขึ้น
อันนี้ไม่ใช่ปลาดาวใช่ไหมคะเอาไม่ได้เอาขึ้นเครื่องแล้วมันมายังไงล่ะ
ส่งมากับแอดมิน
ส่งมากับแอดมินค่ะ
เอาแอดมินร่วมด้วยช่วยกันคิดใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะ
แอดมินแค่เอาสามกล่องมา
ในรถเข้ามา
อ๋ออันนี้ไม่ได้เป็นปลาดาวใช่ไหม
น้ำต้นไม้หล่น
กลัวฟาดหัวเนาะ เนี่ยขูดจนหลังเนี่ยแตกหมดแล้วเนี่ย
หน้าแตกมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
หน้าแตก
อยากทำ
อันนี้เป็นมะพร้าวที่พี่โพเอาไปทำเป็นไอ้นี่ปะ
ใช่ใช่ใช่มาจากที่เดียวกัน
เออ เมื่อกี้หนูเห็นตอนทาสีหน้าแล้วพี่ดีบอกว่ามันเป็นสีสำหรับทาหน้าโดยเฉพาะ
ใช่ก็เขาบอกมา
จริงๆใช่ไหม
พอถามในไลน์อ่ะเขาบอกไม่รู้
เฉพาะแค่ทาน
ถามในไลน์เขาบอกไม่รู้ซื้อมาจากร้านเครื่องเขียน เนี่ยแล้ววันจันทร์ทำงานเนี่ย
คือแว็บแรกหนูเห็นมันเป็นสีโปสเตอร์ที่หนูใช้ตอนเด็กๆจริงๆ
แล้วทำไมเราไม่บอกพี่ล่ะ ไม่พี่ก็ลงสองรอบหนูก็เห็นรอบแรกไงลูก
ก็หนูมาถามแล้วหนูบอกว่าทำไมเอาสีนี้เหรอพี่ก็บอกว่ามันเป็นสีสำหรับทาหน้าโดยเฉพาะ
อ๋อ
แต่ว่าเฉพาะโรงเรียนหนูเขา
อยากเสียงน้ำ
เอาไว้ทำระบายสีกระดาษอย่างเดียว
พี่ผิดเองพี่ผิดเอง พี่ไม่น่าเชื่อคนในไลน์จริง
แล้วอันนี้ไปเอามาจากไหนอะคะเนี่ยหายากใช่ไหมต้นมะพร้าว
หายากมากค่ะฝั่งตรงข้าม
นี่ลงทุนปีนลงไปในข้างในบ้านเลยเนี่ย
ของเขาหรือเปล่าครับ
เก็บมาจากพื้นค่ะ
ขอ
ของเขาแล้วแต่เขาอยู่ข้างในไม่ได้ยินเรา พี่หนูขอหน่อยนะเขาไม่ตอบอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เขาจะมาบอกเองว่าเขาจะให้หรือไม่ให้นะคะ <laughs> ไป
มาถึงก่อนนะ
อากระดิกขาโชว์ด้วยเราอ่ะ มันเป็น
หาง
หาง
พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
คุณครูคะ เอามาจากโรงเรียนกี่ชิ้นคะ
ไม่มีเลย
อันนี้น้องดีมตัดให้
ใครนะใครนะน้องดี
ดีมดีม
อันนี้ดิมเขาทำให้
ทำอะไรเองบ้างเนี่ย
ใส่
น้องดีมตัดให้
จะกระดิกขาเองกระดิก
มีระบายด้วย
แน่นอน
เป็นคนสวย
น้ำไหวผ้าเลย
เอามาให้น้องเอามาให้น้องพาจะมาให้น้อง
แล้วข้างบนอ่ะ ฮะ
เสื้อบูตี้ไง กีฬาสี
อ๋อเอางั้นก็ต้องเต้นบูตี้วันนี้ได้ดิ ใครมีเพลงบูตี้ไหมคะ
พี่ซันจะลองบ้างไม่ใช่เหรอ
เปิดให้หน่อยได้ไหมคะหนูอยากดูแอเรียลเต้นบูตี้ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ไปไหน
ไปไหน
น้อง
มาถอดชุด ไม่ใช่ ไม่เต้นเหรอ
อะไรน้องอยากจะดูอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ป๊าป๊าหนูอยากดูอ่ะ
ฟ้าเป็นเกิดน้องของขวัญวันเกิด
น้ำอยากดู
ป๊าหนูอยาก
น้อง
อ่ะ
ได้วันของขวัญวันเกิดจังเลย ใครมีเพลงโทรศัพท์ไหมคะ
ออน อ้าวอีก้อยมีบูตี้
มาเนี่ยเราเป็นไอ้เนี่ยเราเป็นคู่ยวนแล้วเนี่ย
อีก้อยมีบูตี้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายอยู่แล้วเนี่ย
ท่าแรกมันอะไรเหรอพี่ซัน ต่อมัน เอ้ามึงถามกูทำไมเนี่ย เอาแล้วมึง
เอาเสียงปรบมือเลย อีกนิดนึงจะตบศิลปินแล้วค่ะ โอ้ยเมื่อยหน้ามาก
ถ้าลองป่ะเราให้อะไร ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
เอาค่ะกำลังดึงหนังอยู่
โอ้โหเปียกเลยอ่ะ
ระหว่างที่เราประชุมเพื่อดูเสียงกรี๊ดเนาะก็ มอบหมายหน้าที่ให้กลุ่มนี้ไปก่อนละกัน
อีกแล้ว
เนี่ยอีนี่นับงานเนี้ยนับสองแล้วนะพี่สา อีกงานหนึ่งนะไม่เรียกพี่แล้ว เงินค่าทิปมึงอ่ะพรุ่งนี้นะ เอาเงินกูวัดไงกูทวงให้ผัว เอาคุยแล้วเอา
อะไรวะอ๋อ
สำรวจความคิดเห็นดีกว่าสนุกไหมคะวันนี้
มาก
อู้สนุกกันใหญ่เลย ชอบกิจกรรมไหนของวันนี้มากที่สุดดีกว่า
จีบพี่พศค่ะ
จีบพี่พศทำไมคะ
พี่พศอ่ะ
เราไม่เห็นภาพค่ะ
พี่บอลมาพี่บอลมา
พี่พศคะ เราจำลองสถานการณ์บนรถที่เรานั่งไปและกลับตลอดทั้งทริปนี้นะคะ พี่พศนั่งค่ะพี่พศนั่งค่ะ
มานั่ง
ไม่จีแกนั่นแหละแกนั่งฉันนั่งคนเดียว
ไม่หนูนั่งตรงข้าม
อ่ะแล้วก็อยู่ไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันเป็นสถานการณ์จำลองระหว่างไปและกลับที่เราเกิดขึ้นบนรถมันมีความสนุกยังไง
เริ่มจาก
มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราเมื่อคืนนี้ ระหว่างที่เรานั่งสนทนาเล่นนับเลขกันอยู่ พี่พศก็บอกว่าอารมณ์สุนทรีเฮ้ยแกขอเพลงไม่ลืมหน่อยดิของ 25 hour ไม่อะไรวะ 25 hour ไม่เคยปะล่ะ ไม่แล้วเราหลังจากนั้นเราก็ร้องว่าไม่ลืม
ไม่คือดูจากหน้าพี่โพสว่าไม่ลืมเนี่ยรุ่นมันต้อง
มันต้องอยู่ในยุคไหน
มันต้องอยู่ในยุคไหนประมาณ9 1990ลบไม่ใช่บวกนะ
อ่ะไป 3 4
ก็ ไม่ ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ ลืมแล้วเราก็จะไม่ลืมจริงๆเพลงเนี้ย
เพราะเรารอกันทั้งทริปเลย
แล้วทีเนี้ย
เนี่ยจบไม่เป็นก็จบที่กู
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว บนรถมันยังไม่จบด้วยความที่เราคึกพี่พศเป็นคนน่ารักค่ะทำอะไรพี่พศไม่เคยโกรธพวกเราเลย ไม่เคยโกรธด่าลงทวิตตลอด ไม่โกรธพี่พศเป็นคนดีแค่บางทีเผลอผิดเรียกเป็นพี่ตั๊กพี่พศค่ะ ไม่ได้โกรธน้อง ใช่ปะ
ใช่
อ่ะต่อไปเพลง
เล ยคือเธอนั่นแหละ ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป
กูร้องนางแมวยืดสวัสด
ฮัลโหล
กูร้องไม่เป็น
แล้วจะพูดทำไมอ่ะ
จะเป็นนางแมว
อยากเป็นนางแมว
อยากเป็นนางแมว
อยากเป็นนางแมวได้ เนี่ยเราก็เขินเล่นเองเราก็เขินเอง
เอายังอ่ะ
บางทีเขาพูดให้มันสนุก
อ่ะก็จะ
ไม่เราจริงจังทุกอย่าง
ตั้งแต่บนเรือแล้ว
ทำไมบนเรือทำไมอ่ะบนเรือทำไมใครทำอะไรคุณ
บนเรือเตยเขาเจ็บเท้า แล้วเราก็เห็นพี่ไก่อ่ะนั่งอยู่ตั้งนานแล้วเอาขาเตยพาดปุ๊บแต่เราด้วยความหวังดีหลังจากไปเล่นชมวิวกันมาพี่ไก่เหนื่อยไหมอ่ะ ตอนแรกเราก็ตั้งใจบอกว่าอาจจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะถึงแล้วเฮ้ยไม่เหนื่อยอ่ะ แล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็เอาขาเราตั้งแทน แล้วอีจิก็บอกว่าเนี่ยเหรอเรื่องที่มึงเล่า
ไม่ก็คิดว่ามันจะขำกว่านี้
แล้วเขาขำปะล่ะ
โอเคขำบนรถขำประหลัดกิบเชียว ถ้าไม่ตั้งใจขำให้อ่ะไม่มีคนขำหรอก ขอบคุณยังเนี่ย
เออเล่นใหญ่
โอเคครับ โอเคค่ะ ผลสรุปของคะแนนนะคะ ก็คงไม่ใช่ใครหรอกนอกจากครูพัฒน์ค่ะ
ถือห่างไปด้วยดิ
ก็เดี๋ยวรับรางวัลจากน้อง
น้องลี่
น้องรี่ ดีดี
น้องเชอรี่
ดีดี ดีดี ดีดี
ใส่เสื้อผ้าดีๆก่อนได้ปะ
ไม่ได้ชุดนี้แหละทุกคนที่คนเตรียมกล้องนะคะครูพัฒน์จริยธรรมนะคะ เด็กเคารพมากณจุดนี้
ที่ได้รางวัลใหญ่สำหรับคนได้ที่หนึ่งค่ะ
อายอาย
แบบเซ็กซี่เบาๆแต่ว่าไม่ให้ใครดูให้พี่พัดให้ผู้พัดดูคน
เฮ้ยพี่พัด
โอ้ยพี่พัด เอาไม่เอาเหรอคะ
เขาอ่อนแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่ทัน
ครูพัดขอค่าเย็บชุดครึ่งนึง
สแกนด้วยนะ
ครูพัดเราตกลงกันว่าไงอ่ะ
เริ่มทวงของ
ห้าไม่ใช่เหรอหางนั้นยิมเย็บให้นะวิกของเรานะเว้ย พาไปสำเร็จนะ
โอเค แยกย้ายไม่ใช่รอเลย
คนที่ อะไรวะ
ลอง
ประกวด
อะไรนะผู้เข้าประกวดมารับของจากคุณน้องรี่ด้วย
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่เราต้องเอาเพลงที่เข้ากับเขาจริงๆขอสาบอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งจำปาเอ้ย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 น้องอายุสาม
ก็เป็นของแบบว่าที่เขาก็เสนอไอเดียบอกว่าให้เอาของที่หนูแบบว่า
หนูไม่ใช่
บอกว่าบอกความเป็นหนู ว่าหนูจะไม่ให้ของขวัญดีๆ
ดูเลยซื้อของ
ซึ้งมากเลย
ตาลองสองแก้มซ้ายลง
ใช่ของหนูมันก็จะมี น่าสลับกันไปหนูไม่รู้อะไรในซองไหนบ้าง อ๋อโอเค ให้คนละหนึ่งซองเพราะว่ามีเหลืออีก1 2 3เหลืออีก3คนก็คนละ3ซองไปเลย และอีกซองหนึ่งหนูให้หนูหนิงเก็บ
ตกลงของหรือมาม่าเนี่ยสั่ง พี่บอลเลือกเยอะ
คนแรกอ่ะไม่ติดอ่ะ
ดีมอย่าแกล้งพี่พลอย่าแกล้งพี่พล
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะเป็นของที่ผ่านหนูมาเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวไปนับเลขนะ
แกะเลยแล้วทิ้งขยะทำไมล่ะ
จีจีขึ้นมาแล้ว
พี่พุทธ อาจิล้วง
อาจิหลวง
กู5 บาท 10 บาท
ไม่ถึงด้วย
ไม่เปลี่ยนก่อน
โอ้ตา
เฮ้ยจับแล้วเปลี่ยนดิ ประมาณถุงของแก๊ปอันนี้จับได้
ลี่
โอ้ยได้หอยน้องน้ำค่ะ ได้รูปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น้องน้ำตอนสูง
เสียไปกี่อันเนี่ย
3 อันไง
โอเค
อุ้ยอย่า
อ๋อเออมันเป็น10 รางวัลนี่นะ พี่พดอันแรกได้อะไรบ้างหอยขวดน้ำ
อ่ะ เอาปรบมือให้ปรบมือทุกคนค่ะ ถ่ายภาพรวมมา
ตรงนี้เหรอ
ถอดชุดออกหมดแล้วด้วย ไม่ถ่ายรวมกันเฉยๆ
ได้แหวน
อะไรครูคะทำไมมาสภาพนี้ล่ะคะ
ให้น้องอยู่ตรงกลางเร็วถ่ายรูปรวม
ชุดใส่ยัง
พัดถือของขวัญ
เฮ้ยเด็ก
อยากให้แล้วกัน
ได้อะไร
ลี่จีถ่ายรูปก่อน
ไม่น่าจะมาขนาดนี้
ค่อยๆใส่ดิ
ตัดต่อไม่ได้ค่ะ
เจ็บป่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โดนนม ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวทานอาหารอะไรกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมอีกเนาะ
มานั่งนี่เร็ว เอากล้องให้เราด้วย